ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับผม ElectorDash นะครับผม ก็ไม่ได้อัดคลิป Hunt Showdown มาตั้งนานนะครับ มีแผนว่ากะว่าจะเลิกอัดไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามีเกมที่คุ้มกว่าที่ต้องไปปั่นนะครับ <laughs> ก็ Call of Duty นั่นแหละครับ ก็หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกม Hunt Showdown มานานมากนะครับ ผมก็ต้องทำการรื้อฟื้นหน่อยเนาะก็ใช้เวลาไม่มากครับ ก็ตามตัวอย่างคลิปหนึ่งนาทีสามสิบห้าวิเนี่ยแหละครับ
หนามเยอะเยอะชีวิตกู
โอ้ชีวิตกู ชีวิตกูจะจบแล้วนกส้ม
ไอ้หนามหมด ไอ้หนามหมดเรื่องหนามเยอะ
ลาก่อนนกส้มกูจะตายกูจะตาย อ้าลวดลวดมันขึ้นบันไดมาโอ้ my god ไม่ต้องชุบนกส้ม ลวด
ตายคู่วะ
Oh no
ตายคู่ไอ้สัตว์
Oh no
แล้วเรียวยาวแล้วเรียวแบบไม่ work เลยผมว่า
ตายโอเค
สวย
นิ่งนิ่งนิ่งหมวกหมวกแก๊ปนิ่ง โอ้ย หลัง
ข้างหลังอ่ะเร็ว โอ้ยเราตอบก่อนเลยไม่ทันแล้วเอาเลย เฮ้ยอ่ะเร็ว
ข้างหน้าโอ้โอ้
นั่นไงไม้ไม้
มันดักมันดัก
ไม้ไม้
หนึ่ง
ไม่โดนเม็ดนึง
ผมหาที่
ไม้ข้างหน้า
อ่ะฮะเห็นแล้ว
ผมวิ่งผมวิ่งเลย วิ่งเลย
ฮะ ตกน้ำไอสัตว์ กระจกแตกเหรอ
ไม่ได้
หรือว่ามันไม่มีกระจกอยู่แล้ว
ผมไม่รู้อ่ะ
คน
เฮ้ยเร็วข้างบ้าน
เอ้ยจะตายเลือดกูเหลือหนึ่ง
อะไรของบ้าน
แดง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 
ถ้าพูดเลยผมเข้าไปนะ
ก็ผมบอกแล้วมันอยู่ข้างหน้าผมเลย
โอ้ยเฮีย
เหมือนกันโนเวโลเต็มหน้าครับ
โอ้โห <sighs> เพนชิบหายเลยก็อีเวนต์นี้นะครับ Devil Moon ของ Hunt Showdown นะครับก็เป็นอีเวนต์ที่เหมือนเดิมนะครับจาก Serpent Moon เลยมีเนื้อเรื่องติดต่อกันนะครับ มิสเตอร์ Cherry มีแผนที่จะทำอะไรบางอย่างใช่แล้วเรา Legendary Hunter ที่จะต้องไป ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างซึ่งอีเวนต์นี้นะครับผมก็ได้ทำการ นิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็ ไม่ได้เล่นนะครับก็เขาให้เพิ่มเลเวลนะครับมันมีทางเร็วกับทางช้านะครับผมก็เลยเลือกทางเร็วนะครับ <laughs> มีเวลาตั้งสองเดือนแต่กูไม่ได้เอานะครับเพราะกู pain มากแล้วผมก็เลยแบบโอเคเราไปเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare สองดีกว่าแล้วเรา Hunt Showdown ปล่อยทิ้งเราเก็บแค่สะสมก็พอนะครับ ช็อตเด็ดกีฬาดังใน Hunt Showdown ของผมจะเป็นไงเดี๋ยวรับชมได้ต่อไปนี้เลยนะครับผม งั้นผมขอตัวลาไปก่อน ไปตัดคลิป Call of Duty Modern Warfare สอง ดี เอ็ม ซี นะครับ ที่อัดมาจากเมื่อกี้เลย สอง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้เหลือสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โอเค รับชม Hunt Showdown Event Devil Moon ได้เลย ส้มผมเข้ามา โอ้มีลวดด้วยเฮีย
ก็เสร็จละ
เอาส้มเราเล่นบ้านนี้กัน
ละหมดแล้วละ เรานอนก่อน ตรงแม่งเดินลำกลางถนนเนี่ยจบละ
ตายไอ้เหี้ย
นัดไม่ตาย ไม่ตาย
จากข้างล่าง เข้าโค้ทาง หลัง
ตายหนึ่ง
กดลูกซองเข้าหน้า
ข้างล่างมาอยู่ตรงข้างนอกตรงทิศนี้ อยู่ข้างล่างเลยเห็นตัวละไอ้ตัวเสื้อขาว
ไกลไหม
ไม่ได้มันติดไม้
โอ้ย
มาข้างหน้ากูเจอไอ้ข้างหน้ากู มิดไนท์ตัวของดอน้ตัวไอดอน
โอ
เฮ้ย
ฮาโลวีน
สวัสดีเพื่อน
ส้มอยู่กับ
สวัสดีเพื่อน
หมดเปล่าหมดเปล่า
อืมตาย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 
ข้างหลังเข้าหลังเข้า
ไม่ตายเลยไม่ตายไม่ตายมันเจ็บหนักเออสวย
ตายเรียบร้อย เหลือตัวหนึ่ง
ตัวซ้ายตัวเสื้อขาวตัวขาวตัวซ้ายข้างหน้า
ใช่ไหม โอเค
โอ้ไม่โดน
อุ้ย
เรียบร้อย
เสียดายว่ะไม่ใช่
ขวา
ไม่ชนะ สวย
เรียบร้อย ไปโดน
ข้างล่างคนหนึ่งก็เร็วผมที่บอก
เรียบร้อยเหลือคนหนึ่ง
เร็ว เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่ ข้างล่างบ้านเหรอ
ไปโดน
ข้างบนใช่ไหมเข้าไปหาเอาเร็ว ตัวไหนเห็นละ
เรียบร้อยหมด
สวยเอาเร็ว เออ
หมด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 
หมดหมด มันรีเลยเหรอเร็วสมองมันช้าเร็ว
คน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  คนคนคนไอ้เหี้ยคน
เอ้า เอ้ามีคนเร็ว ตามไหมเร็ว เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่อะไรวะ กูเดินไปอยู่ดีๆเหี้ยตกใจคนนี้
นั่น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  เร็วเออแหละสวยเร็วช่วยผมนะเสร็จแล้ว
เรียบร้อยล่วงหนึ่ง ข้าศึกล่วงหนึ่ง
เดี๋ยวฝั่ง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 ที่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 ลุงอยู่อะ
มาแล้วข้าศึกล่วงหนึ่งมาแล้วข้าศึกล่วงหนึ่ง
สวยจบไป
ตายหมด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 
สวยเร็ว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีบันเตียเร็ว
หมดปะ ตายปะเมื่อกี้ ขวา
สองคนสองคนเหลือใกล้กันเลย สวย
ยังยังอีกตัวนึงเกือบเจ็บอีกตัวนึงเจ็บนะ โหลดก่อนไหม
ฮัลโหลครับ
สวยครับ
เดี๋ยวเพิ่งขอเวลาสักครู่
Hunt อยู่ครับ
ใช่
ใช่ใช่ เอ๊ะบอตตี้สองตัว บอตตี้สองตัวเลย
ไป เหลือคนเดียว หลังกล่องแล้วดู
อะไร
บ้านเลย นอกบ้าน สวยจบชนะ
เรียบร้อยหมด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 
คัส เชี่ย เรือแบกสี่รอบวะเนี่ย
แบกสามรอบแล้วแอดริวอะ
เออเนี่ย บอสยังไม่ทำอะไรเลยเริ่มน่ากังวลแล้ว
แต่ฝั่งล็อกเบนนั่นเดือดมากเลยนะ
เออผมว่าบอสแถวล็อกเบย์แหละให้เดา
เพราะอยู่ติดกันนะเว้ย
ไม่ติด
ไม่อยู่ตรงแถวล็อกเบย์เพราะว่าเสียงไม่อยู่ตรงตรงตรงสมเทียมแสดงว่ามันเอ้ยตรงนี่แหละตรงไอ้ ไวเชคเกฟเลยแสดงว่าอยู่แถวนั้นเลย เฮ้ยเรื่องมันหัวมีคน
มาแล้วคนหัว
อ่าเชียว เข้าหาตัวหน้าแล้ว
ผมเก็บละ
โอ้
จุบนหัว
ไม่โดนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
บนหัวตายด้านขวามี
ปลาระวังระเบิด เปิดประตูมาแล้ว แทงเข้ามา ผมเก็บมันเตี้ย
บนหัวยังอยู่
ตักขาร้องด้านข้างบ้านโอเค ขาร้องได้เหรอนี่สอนให้ไม่เก็บเลยแล้วเขารู้เนี่ย
ข้างบ้านระวังนะผมหมดละตะกี้ใช้เปลืองมากเลยเยี่ยมแม่งเลย ชุบละ
หนึ่งแล้ว
เน็ตเข้า
หาข้างหน้าพยายามรื้อ คนหัวพยายามรื้อนะ
เสา เสาอันเนี้ย เสาอีเวนต์มันมันร้องอะ
ข้างบ้าน
อืมถ้าต่อยมันร้องก็ต้อง
ไม่ก็ไม่ได้
ลูกสองนะลูกสอง
หนึ่งสอง นั่งเขาแผ่นเดียวกูหรือวะ ข้างล่างคนเดิน
โอ้ โดนยิงผมโดนยิงหนึ่งนะ
ข้างล่างกันยากอะเขามันอันนั้นมันกันไม่ได้
อือฮึ ให้
ผมปาข้างบนนะไม่เป็นไร
คนหลอกอ่ะ
ให้ให้
เออใครใครวะ
ให้มันนะ
ให้มันให้มันให้มัน
โอ้โห
ข้างๆอ้อมมา
ลูกส้มเหลือกี่วิผมไม่เหลือละ
ผมไม่ได้ถือ
สี่สี่วิ
สี่วิโอเค
ข้างบนสองข้างล่างหนึ่ง
อือฮึ
ตัวหน้าใช้ไม่ได้แล้วเขาปาหนาไว้รอแล้ว เฮ้ยข้างบ้านเขาเข้ามา
โอ้ข้างบนเปิดนี่หว่า
ไม่โดนข้างนอกมีคนเดียว โอ้ เห็น อะไรไปบ้านนะลองด้วย
นี่นะ โอ้บนหัวผม หลบก่อน
ที่อยู่ใกล้คนพยายามยิงที่โดนข้างด้วย
ผีมันเข้ามาได้ไงวะ
ประตูเปิดอ่ะ
ประตูพังแล้ว
พี่ริวเช็คอีกรอบได้ไหม
บนสองล่างหนึ่งเหมือนเดิม
ล่างหนึ่งเหมือนเดิม
อีกอีกอีกไอตัวล่างมันอยู่ตัวนี้
อ๋อ
มันมันอยู่ฝั่งนี้
โอ้ครูไออีกโอ้ เห็นแล้ว
ข้างบนนี่มันเดินกันวุ่นวายเลย ไอตัวข้างล่างก็หาทางเข้านะ
อือฮึ โอ้ยยิง
ไม่หลังมา
ไม่มันแบ่งมันแบ่งมันแบ่ง
ไม่แปลงมาตัวข้างหลังอ่ะ
มาแล้วเหรอ ตายข้างใน
ไป
คนบนสอง
อือฮึ
โอเคโอเค
เออตายในเหรอรู้หน่อย
เฮ้ย
ตายในเลย
บอลแรงอยู่บอลแรงอยู่
ก็บนสองไง
อ่ะบอลแรงอยู่ลองนะ
ฝากหน่อยนกส้ม
โดนเม็ดนึงแต่ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยในโคโอ้โห
โอ้โหกูว่าทำไมกูรู้ไม่ได้
ลุกก่อนหน้าเหรอ
ไม่ผมรู้อยู่แล้วมันแบบเฮ้ยมันรู้ไม่ได้วะอ๋อมันทุบไอ้
เฝ้าเฝ้าไว้พี่เร็ว
ชั้นสองเหมือนเดิม ชั้นสองเหมือนเดิม
มินิโคมินิโค เออผมผมเผาได้นะ
เอาเลยเอาเลย
เอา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 
ตายหนึ่ง
หนึ่ง
โอเค ผมแฟดข้างบนนะ
อยู่ข้างบนนี้
อยู่ข้างบนหนึ่งฝั่งฝั่งของฝั่งฝั่งเอสเร็ว
นะฮะ
แฟดไม่โดนมัน มันย้ายแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ย
เฮ้ยมีสองคน
สวย
มีมันมีคนนึงนะ
สแกนหน่อย โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังคน
ที่อื่นเหรอ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตื่นตื่นตื่น
ไอ้เหี้ย
พี่เร็ว
ตายหนึ่ง
โอเคกลับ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 
ผมขึ้นหลังคานะ
กูจะเอาดักไซ
กลับ โอ้พี่เร็ว
คาพิษอ่ะ
ข้างหนึ่ง อืม ผมมันได้อันเนี้ย พี่ริวอันนี้เลยปะได้กี่กี่อัน
เออเดี๋ยว
อันเดียวโอเค
สแกน
ชั้นสองมันจะเคลียร์นะ
โอ้ตีไปสามคนเลย
รับทราบ
แม่น้ำ
ตีไหนโอ้ตีเนี่ยคุณด้วย
บอลตี้อ่ะ
โอ้ตี
โอ้ย
อ๋อที่มาเหรอ
บอลตี้อีบอลตี้มา
เออตีมา ระวังระวังระวัง
โอเค
โหเต็มเลยห้องน้ำเต็มเลยข้างล่างอ่ะ เนี่ยเขามาหาคุย
มีแบ็คโค้ดหนึ่งคนนะแบ็คโค้ด
โอ้ตัวยังไม่พังเลยว่ะ
ใครยิงอ่ะ
มันอยู่ข้างบน
ใช่ฮะ
มันอยู่ฝั่งร้อยยี่หมดเลย แต่มัน
ร้อยยี่
เอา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 มาด้านข้าง
โดดกระจายกระจายกัน
ใช่มาเข้าด้านข้างคนหนึ่ง
ลวดหนาม
ของส้มเป็นไงบ้าง
ไม่ตายวะ จับไม่ตาย
อยู่ใกล้ไหมข้างล่าง
ใกล้ใกล้ลองตายอยู่
ลืมไปลำดับเลย
ตายหนึ่ง
ไม่ตาย
ขอปืนหน่อย
ตายพวกเราคู่แรกกันแล้วกันคู่คู่แรกกันแล้วกันคู่คู่แรกกันข้างนอก
ขอปืนหน่อยครับ
มีสแกนปะ
ตายสองคนแล้วใช่ไหมเหลือเหลือคนหนึ่งบ้านของข้าม
โอ้แป๊บหนึ่งขอฮิวก่อน
บ้านชั้นสองฝั่งตรงข้าม เหลือคนเดียวมั้งใช่ไหมหรือว่าล้มล้มยัง
สองคนวะ
สองคนนะ
คนเดียวคนเดียวอยู่ตรงศพนกส้ม
เอาอย่างแล้ว รีบรีบเพื่อนฆ่ารีบฆ่าก่อนทุบทุบเพื่อนแล้วรีบฆ่าทุบเพื่อน ให้ไวให้ว่อง
ทุบแล้วทุบแล้ว
ทุบซะ ที่ไม่ถือว่าตรงนี้ระวังนะ
ทุบลงวะ พี่ไม่รู้
หมดแล้ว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 จบแล้วจบแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วจบจบจบ หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้เชี่ยกูกี้กูซ้อมเสียงเสียสละชิงเข้าไปแล้วมันต้องเตะแล้วไม่ได้แล้ว
ว่า
อ่า
เออเชียวตื่น
จังหวะจังหวะได้จังหวะได้แล้วจังหวะได้แล้ว
อ๋อไม่ใช่เชียวเนี่ยเอออยู่นี่
โอ้โห my god เดี๋ยว
คุณแม่ จังหวะได้ที่เรายอมเสียไป
เปลี่ยนปืนผิดอะตะกี้ผมจะเอาลูกซองมันผมได้อัปเปอร์คัตมา
อาราโมไม่ชักช้าแต่อย่างนั้นคิดว่าตายเพราะอาราโมเนี่ยถ้าเป็นสเปกเตอร์มึงไม่ต้องคุยแล้วเนี่ย
มาขอหน่อยอัปเปอร์คัตบ้านรวยมากเลยนะมึงอะ
ใครอ๋อ
เออดูตัวไหนตัวตัวนี้เหรอ
ไอ้แบ็คโคดอะคุณสู้กับมันอะกระสุนนัดสุดท้าย
เชี่ยสองพันตี้เฉยสัตว์เชี่ย
เชี่ยตึงเลย
ถึงเลยเมื่อกี้แรกกูนั่งเล่นเงียบๆอยู่ดีได้นั่นเฉย
โอ้ my god
สัตว์
ว้าว
เอ๊ะสเปค
ดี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 
นี่โอ้นี่ปั๊ม มีปั๊มด้วยเหี้ยโอ้โห
ไอ้เชี่ยสองนัดอาร์มี่ไม่ตายได้ไงวะโดนตัวสองนัดเลย
ปั๊ม แต่ปืนเราแพงกว่า
WELCOME to AL MAZRAH.